ดีครับ คลิปนี้มาชมว่าวจุฬาเลยครับ จุฬาที่เป็นนี่ก็ติดผ้ายางครับ ลองดูครับวันนี้ติดผ้ายางครับ นี่ครับ ที่นี่ปากใต้ด้วยครับ ลองดูครับผ้ายางว่าจะขึ้นดีแค่ไหนครับ ติดกลางเลยครับ จุฬาที่เป็นทำช่วงไอปรีแล้วครับ จึงหมดเลยครับ ติดผ้ายางจิ้วๆครับ ลองดูครับ ไม่มีคนวิ่งครับนู่นกับลูกไว้ด้านนู้น ลองดูครับจะขึ้นไม่ขึ้นครับ ติดผ้ายางครับ จุฬาปากใต้ จุฬาที่เป็นครับ ลองดูครับ ติดผ้ายางครับหนึ่งสองสาม ว้าเจียวเลยครับ คุณเลยครับคุณเลยครับหลังเดียวเลยครับ คุณเลยครับคุณเลยครับ ช่วงนี้อารมณ์เย็นเลยครับ ขึ้นเรือแต่ว่าครับ ไปจอดครับโว้ ติดลมแล้วครับ เรื่องเรื่องเลยครับ ดูครับดูมันดูครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นครับผ้ายางครับ ลมปากใต้ก็ขึ้นครับ บ้านครับ นู่นครับ ลมไม่แรงครับวันนี้ นู่นครับ มาอีกแล้วครับลม อยู่ทุกลิฟต์เลยครับ นู่นครับ ไงก็ดังอยู่นะครับ ป้านกับตัวนี้ครับ ขึ้นรุ่งลิฟต์เลยครับ เดี๋ยวดูมาดูครับ กลองอาจจะไม่ค่อยจัดครับแต่ว่านัวครับ ขึ้นรุ่งลิฟต์เลยครับ ป้านครับตัวกลางเล็ก ตัวยางกับพวกนี้ครับ ต้นนี้ครับ โอเคครับป้านครับรอบรอบป้านครับลอยดีครับ ลมบอลแล้วครับตอนเย็นนี้ตาลมตอนลมแรงๆครับ นู่นครับ ลอยลมดีครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ติดผ้ายางก็ขึ้นดีครับ ต้นไหนต้นก้นครับ ไม่แตกหายดัดเออผ้ายางครับ มันก็ดีแล้วครับ กลมไม่ค่อยจัดครับ แต่คุณรุ่งครับ โอเคครับป้านครับขอบคุณมากครับ